เอาเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ก็กลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อสำหรับ ฟุตบอลเอฟเอคัพในรอบแปดทีมสุดท้ายครับเกมคู่แรกวันนี้เป็นทางด้านน้องแอนครับกับ เต็งบวยครับในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านเต็งบวยครับพลิกกลับขึ้นมานำในช่วงท้ายเกมแล้วนาทีสุดท้ายสองประตูต่อหนึ่ง แล้วดูครึ่งเวลาหลังลงมาเล่นกันต่อตัวผู้เล่นมีการขยับครับด้านข้างสนามสำหรับเต็งบวย ตอนนี้เปลี่ยนเอาปาร์คลงมาครับ ให้ไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้าย สำหรับทางด้านเต็งบวยเปลี่ยนเอา โอ้แล้วจังหวะนี้ล็อกไปแต่ว่าผู้ตัดสินให้ฟาวล์แล้วควักกระเป๋าครับ โอ้โหน่าจะโดนเหลืองครับสำหรับบอยครับจังหวะนี้ไปสไลด์ครับ อย่างที่ได้ย้ำกันครับว่าการสไลด์ครับเราไม่อนุญาตครับการเข้าสกัดครับด้วยการสไลด์ครับ การสไลด์บล็อกลูกยิงเรา อนุญาตครับสามารถทำได้ครับแต่ว่าการเข้าสกัดด้วยการสไลด์ครับ โอ้แล้วยิงบอลฉลับเข้าซองครับ อ๋อสำหรับเต็งบวยนี่ไม่ได้เปลี่ยนตัวขออภัยด้วย มอง ตอนแรกนี่นึกว่าเปลี่ยนตัวรูปร่างใกล้เคียงกันครับ ก็ยังเป็นชุดเดิมครับสำหรับเต็งบวยครับในครึ่งเวลาแรกนี่ ยังไม่มีการขยับครับด้านข้างสนามเช่นเดียวกับน้องแอนครับแล้วจังหวะนี้บอยต้องระวังครับมานี่ครับทำฟาวล์สองสามครั้งติดต่อกันครับ โอ้โหน้องแอนตามแค่ประตูเดียวครับ นี่ครับผู้ตัดสินต้องมาเตือนเลยครับจังหวะแบบนี้ครับเป็นไปได้ผู้เล่นที่โดนใบเหลืองแล้วต้องระมัดระวังครับ โอ้โห เคยมีผู้เล่นหลายๆคนครับไปฟิวขาดหรือว่าบางครั้งเสียสมาธิครับ โดนใบเหลืองที่สองไล่ออกมาแล้วครับต้องระวังครับโดนใบแดงนี้ไปเป็นอาหารทันที อุ้ยจังหวะนี้ถึงก่อนครับแตงบวยแล้วกรรมการให้เล่นเป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับแม็กล็อกกลับหลังมาสวยครับ เปิดโอ้โหนี่กึ่งยิงกึ่งเปิดเข้าไปเลยครับจังหวะสุดท้ายยังติดบล็อกครับ ยังได้เป็นเตะมุม ยังได้เป็นลูกทุ่มครับขอไปครับเล่นสั้นครับเป็นบวยเต้ย นุ้ยล็อกจะล็อกเข้าขวาไม่ได้แล้วบอยดูว่าจังหวะโต้ขึ้นมา มองหาเพื่อนจ่ายไม่มีใครเติมขึ้นมาให้มาที่ติ ชิปเปลี่ยนแกนมาสวยทดดูดบอลลงมาโอ้แล้วดูว่าทะลุขึ้นมาจังหวะนี้ จ่ายไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับโอ้โหนี่ต้องผ่านมาได้นี่ตรงกลางเก่งนี่รออยู่แล้วครับ ยังได้เป็น corner kick ครับเมื่อในยี่สิบนาทีสุดท้าย โอ้โหแล้วบอยโอ้เทคสูงครับจังหวะนี้แม็กไม่ได้ขึ้นครับ โอ้โหนี่เราตรงกรอบโอกาสเข้ามีสูงเลยผู้รักษาประตูนี่เทไปเสาสองแล้วแม่มงย้อนกลับไปที่เสาแรกครับสำหรับน้องแอน ทิ้งบอลยาวเต็งบวยแล้วก็ลูกนี้ลึกเกินไปครับ สำหรับโกลคิกเนี่ยยังไงถ้าเตะเข้าไม่โดนใครนี่ไม่ได้ประตูครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง อ๋อแล้วลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายจับบอลลึกเกินไปครับทศ กรรมการให้เป็นตั้งเตะจากประตูขึ้นมาครับ ต้องมีสมาธิครับผู้เล่นทั้งสองทีม ตอนนี้ จะไปเสียสมาธิอีกไม่ได้แล้วครับ โดยเฉพาะน้องแอนครับตอนนี้ตามแค่ลูกเดียวครับถ้าเกิดได้หนึ่งลูกกลับมาก็จะกลับสู่เกมครับ โอ้ถ้าเสียประตูที่สองขึ้นมาครับอ่าประตูที่สามครับถ้าความห่างเป็นสองประตูมีโอกาส ที่จะกลับมาก็ค่อนข้างยากครับแล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์แล้วจังหวะเทคอีกโดนผลักนิดนึงครับ โอ้ครับเป็นฟรีคิกอีกแล้วครับสำหรับเต็งบวยนี่วันนี้ฟรีคิกไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ครั้งแล้วครับแล้วย้อนมาเติ้ลยิงชันแลบบอลสุดท้ายออกหลังครับ ได้เป็นเตะมุมครับทางด้านซ้ายครับสำหรับเต็งบวยกดดันสูงเลยครับตอนนี้ เติ้ล หลอกก็ยิงจังหวะนี้บอลไม่ตรงกรอบครับแล้วโป่งหนุนเข้ามาอีกทีหนึ่งจังหวะสุดท้ายบอยแล้วจะสวนกลับคนเดียวอ้าวแล้วเสียบอลหน้าประตูยิงขนาดแล้วโอ้โหลูกนี้ครับ ไปเลี้ยงหน้ากรอบครับแล้วเสียบอลครับบอยจังหวะสุดท้ายเป็นเต้ยครับฉกมาแล้วยิงด้วยขวาบอลฉลับนิดนึงเสียสามเหลี่ยมด้านบนครับ โอ้โหนี่จังหวะนี้ต้องบอกว่าบอลกระฉลับแล้วไม่เปลี่ยนทางครับโอ้โหแล้วกลายเป็นมุมกว่าเดิมอีกครับจังหวะสุดท้ายครับ โอ้แล้วตอนนี้ทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับสำหรับเต็งบวยในฟุตบอลเอฟเอคัพรอบแปดทีมสุดท้ายครับคู่แรกครับเกมนี้ครับโอ้เวลาก็ต้องบอกว่ายังเหลืออีกค่อนข้างเยอะครับในครึ่งเวลาหลังเพราะฉะนั้นสองประตูสำหรับหน้าที่ของน้องแอนครับจะทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับโอ้ดูตอนนี้เกมลุกยัง ตื้อๆอยู่ครับน้องแอนแม็กโอ้ดึงจังหวะสุดท้ายเล่นที่มุมธงครับ แล้วจังหวะนี้บอลออกหลังไปก่อนแล้วครับแม่จังหวะสุดท้ายครับแม็ก พยายามจะไปเล่นที่มุมธงครับเพื่อจะดึงเวลานิดหนึ่งครับ อ่าครับดูว่าเตะมุมจังหวะนี้น้องแอนโพสชิปไปเสาไกลยังมงทิ้งออกมาได้เติ้ลจังหวะสอง ปุ้งยัดเข้ามาตรงกลางติ ไหลออกมาได้กรรมการให้ไปลูกได้เปรียบครับ อู้แล้วแต่สวยมากตอนนี้ยิงปั่นมาแม่ผู้สัมปูยังยืนตำแหน่งดีแล้วบอลน่าจะออกหลังไปก่อนแล้ว โอ้โหจังหวะนี้น่าดูว่าให้บอลกันสวยมากครับ แม็กมงทิ้งออกมาจังหวะสองติ ปล่อยบอลออกข้างครับแม่บางให้มันออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับสำหรับน้องแอร์ตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับ บอย จ่ายจังหวะแรกไม่ผ่านแล้วฉลับ นิดนึงออกข้างครับ ไปลูกทุ่มของเต็งบวยแทนครับไปฉลับบอยออกครับ ลูก เปิดทิ้งยาวแล้วก็ลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้าย จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปครับก็จะเป็นเกมระหว่างทางด้านปอพิมลมาศครับจะลงสนามเจอกับ โตเกียวมารีนเอฟซีครับ ยังไงถ้ามาถึงกันแล้วครับเตรียมตัวกันได้เลยครับสำหรับในคู่ต่อไปครับ โอ้แล้วหม่งเช็ดลูกนี้มาซ้ายครับเก๋งแต่งบอลด้วยหัวแล้วยิงโอ้โห ดูว่าไม่ปล่อยบอลตกพื้นเลยครับบอลเล่ด้วยซ้ายตูมเดียวครับแต่สุดท้ายบอลไม่ตรงกรอบครับ ก็ถือว่าเกมในครึ่งเวลาหลังครับถ้าเกิดจะกลับสู่เกมครับต้องการจุดเปลี่ยนครับสำหรับทางด้านน้องแอนครับอย่างน้อยๆประตูที่สองครับมาเมื่อไหร่ครับ ถ้าลดช่องว่างของความห่างของประตูได้ครับสำหรับน้องแอนเกมน่าจะสนุกขึ้นครับ ก๊อฟโหม่งเช็ดมาตรงกลางแหมดูว่าชิงเล่นก่อนจังหวะนี้ ยังเป็นน้องแอนไหลทะลุช่องมาบอย ชิปไหลทะลุมาจังหวะนี้กระดกแล้วโอ้โหนี่ครับว่าสวมวิญญาณโอ้โหผู้รักษาประตูเตะทิ้งออกมาก่อนครับโอ้เต้ยเป็นเต้นครับจังหวะนี้ต้องให้เลยครับเตะจากแท่งครับ โอ้จังหวะบอลจะเข้ามาอยู่แล้วครับว่า โอ้ต้องชมเติ้ลเลยครับจังหวะนี้เซฟชีวิตของแตงบวยไปได้ครับ อย่างน้อยๆก็ไม่ให้เสียประตูที่สองครับสำหรับแตงบวยแม็กดึงลูกนี้บอลน่าจะออกข้างไปก่อนครับ ตูมยัดมาบอย จ่ายทะลุมาไม่ได้แล้วกรรมการให้เป็นลูกฟาวจังหวะนี้จ่ายบอลมานี่ไปเหยียบเท้านิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ เอาละเป็นฟรีคิกต้องเน้นแล้วสำหรับน้องแอนครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสิบสองนาทีเศษๆครับ ได้ฟรีคิกระยะแบบนี้ครับ จะยิงหรือจะเล่นลูกสูตรเดี๋ยวต้องดูครับ แต่ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับสำคัญครับสำหรับน้องแอน กระโดดโอ้โหนี่เรายิงลูกนี้มานี่ลูกสูตรต้องบอกว่า โอ้ไม่ค่อยจะเคยเห็นกันครับลูกนี้กระโดดขึ้นมาแล้วเป็นบอยบอลเล่ครับ นี่ไม่ธรรมดาสูตรนี้แต่ว่าไม่ได้ประตูแล้วจ่ายจังหวะสุดท้ายก็ไม่แม่นครับน้องแอนโอ้โหถ้าเข้ามานี่เป็นประตูที่ต้องบอกว่าสวยงามครับ ลูกสูตรเซตพีซเมื่อสักครู่ครับยังไง ไฮไลท์แบบนี้ครับ จังหวะ เทคนิคครับไปติดตามได้ในไฮไลท์ทาง YouTube ครับสำหรับ Facebook ของทางสนามครับ อ๋อแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหคราวนี้ super save กับนุ ยิงวิถีบอลตรงกรอบด้วยแล้วจังหวะสุดท้ายยังปัดทิ้งออกไปได้ผู้รักษาประตูของน้องแอนครับเราเล่นสั้นเลยจังหวะนี้แตงบวยย้อนกลับมาเติ้ล ตู โอ้แล้วเปิดยัดมาทางซ้ายลูกนี้ปุยหม่งทิ้งออกมาปุยอีกทีหนึ่งแล้วดูจังหวะสุดท้ายปั๊มบอลกันคุกคิกอยู่ให้ไม่ดีจังหวะนี้ดักบอลกลับมาได้เต็งบวยแม็กแต่งบอลเข้าขวาแล้วเปลี่ยนออกมาตู ยิงยัดแล้วโอ้โหนี่เซฟด้วยขาไหลมาโล่งๆยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมนะแม่นี่ใจเย็นเหลือเกินครับเป็นเต้ยครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ถ้ายิงเลยอาจจะติดบล็อกครับผู้เล่นผวามาบล็อกกันหมดครับสำหรับน้องแอนครับโอ้แล้วกลายเป็นหลอกดีเลยจังหวะนี้ครับเต้ย โอ้ไหลย้อนมาเพื่อนปาโล่งๆครับไม่พลาดครับ ตอนนี้เปลี่ยนเอาพอลิสลงมาสำหรับเต็งบวยครับมีการขยับครับเดี๋ยวต้องดูครับสวีเปอร์ตัวสุดท้ายอาจจะมีการขยับหรือเปล่าครับ พอลิสในช่วงหลังๆเนี่ยเต็งบวยก็พยายามจะดัน ขึ้นมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวสุดท้ายครับ บอย ไม่แล้ว มาเล่นในเกมที่ต้องการผู้เล่นตัวรับแบบนี้ถ้าทำเพิ่มไม่ได้ครับสำหรับเต็งบวยโอ้แล้วเบียดแย่งกันจังหวะนี้กรรมการว่ายังไงครับ ให้เป็นลูกฟาวล์กับน้องแอนไปก่อนครับแล้วบอลไม่ตรงจุดครับ จะมีการขยับครับด้านข้างสนาม จะขยับใครออกครับให้สัญญาณเพื่อนเลย จะขยับทางด้านเต้ยออกมามาเปลี่ยนศูนย์หน้าครับ จะเอากล้องใส่ลงมาแทนครับศูนย์หน้าของเต็งบวย เกมที่แล้วก็ทำประตูต้องบอกว่าเรียกลูกจุดโทษให้กับทีมได้ครับสำหรับกล้องครับในเกมที่แล้วที่เจอกับกรุงเก่าครับเราชนะไปหกประตูหนึ่ง เกมนั้นเล่นเป็นศูนย์หน้าครับสำหรับกล้องครับ แม็กจ่ายทะลุมาสวยแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้าย ลงมาจังหวะแรกมีโอกาสทำประตูได้เลยครับกล้อง พอลิสเปิดไม่ผ่านครับตอนนี้แซมขยับรออยู่แล้วจะวนกลับไปทางเก่าดู ไปได้หรือเปล่าตอนนี้แต่ล็อกกลับมาโอ้โห นี่ครับพอลิสแข้งขายาวเหลือเกินครับ อายุยังค่อนข้างจะน้อยครับพอลิส ก็ พยายามปั้นขึ้นมาครับ เป็นอะไรแทนรุ่นพี่ครับโอ้แล้วแม็กจังหวะนี้จ่ายออกมาทางซ้ายตู่ จับแล้วรอเพื่อนให้มานุ้ยโอ้โหจังหวะนี้ให้บอลไม่ดีครับแม่ พยายามจะจ่ายจังหวะเดียวครับสำหรับเต็งบวยยังให้ไม่แม่นครับ เก๋งกระจกเอ้าแล้วจังหวะนี้บอยถึงก่อนมาแต่ยังติดผู้สาประตูนิดนึงจังหวะสองเป็นเต็งบวยครับแย่งกลับมาได้ฝ่ากออกมาซ้ายครับนุ้ยไม่รีบแล้วตอนนี้สำหรับเต็งบวยครับดูครับตู่ นุ้ยจับบอลไปข้างหน้าแล้วดูครับเจอทศโยกหลอกสวยครับแล้วยิงเองไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับ แล้วจะมีขยับครับด้านข้างสนามเอาครับ จะขยับอีกคนครับตอนนี้สำหรับเต็งบวยเนี่ยต้อง rotation ตัวผู้เล่นครับอ่า ต้องบอกว่าเป็นการเซฟแรงแล้วก็ถือว่าเติมความสดให้กับทีมด้วยครับเปลี่ยนตัวแบบนี้ถือว่าได้สอง ยิงนกนัดเดียวได้สองตัวเลยครับ ในเกมที่ต้องการตัวผู้เล่นเกมรับแบบนี้ครับ แล้วจังหวะนี้จับบอลไม่ดีครับน้องแอนเสียบอลให้กับเต็งบ๊วยครับกล้อง โอ้โหจะให้ปาร์คที่เติมเข้ามาทางด้านซ้ายครับลูกนี้ ยังให้ไม่แม่นครับข้างหลังไม่มีใครเลยครับ พอลิส โอ้แล้วดู ตัวโอ้แล้วโอ้โหนี่จังหวะนี้จะกะเบิ้ลบอลยาวให้กล้องครับ โอ้โหนี่ไอเดียดีมากเลยว่าเห็นน้องแลบขึ้นมานิดนึงครับข้างหน้าโอ้จ่ายจังหวะเดียวตู่ โอ้นิดเดียวน้ำหนักแรงไปหน่อยนึงถ้าเกิดเบากว่านี้เนี่ยโอกาสได้มีเลยครับแล้วไปใช้มือดันนิดนึงกรรมการให้ฟ้าครับ อ่าแล้วจังหวะนี้ได้เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองยกเข้ามาในกรอบแล้วมงบอลโอ้จังหวะสุดท้ายยังเคลียร์ไม่ขาดครับ ปาร์คเก็บได้แล้วให้ออกมาทางขวาอ่าแล้วจะสวนกลับครับเต็งบวย โอ้ตู่หยุดบอลกลับมาได้โอ้โหนี่ครับลื่น แซมคนเดียวยังไงหน่อยนี้ไปต่อ ต่อส้นไม่ผ่านครับคอลิสเตะทิ้งออกมาจังหวะสองยังได้อยู่ก็โอ้หลบสวยหน่อยนี้แล้วหลุดขึ้นมาสองต่อหนึ่งขึ้นมาทางซ้ายครับแล้วโอ้โหจะจ่ายหรือจะยิงลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ แม่จะยิงก็ไม่ตรงกรอบจะจ่ายก็ลึกเกินไปครับตู่นี่ทางเติมขึ้นมาทางด้านขวานี่เติมไม่ทันครับเร็วไปนิดนึงครับจังหวะนี้ บอยโอ้เริ่มจะทำเกมตอนนี้เริ่มจะทำเกมไม่ขึ้นครับสำหรับน้องแอนครับต้องการประตูที่สองครับ ดักกลับมาโอ้สองหนึ่งอีกแล้วครับกล้องดูว่าคราวนี้จะยังไงครับให้มาตู่รอเพื่อนอยู่จังหวะสุดท้าย ยังเก็บบอลไว้กับตัวแล้วให้มาโอ้ปายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ปุ้ย ให้มาเก่งปุ้ยอีกทีหนึ่งแล้วมาจะเปิดลูกนี้ก็ไม่ดีครับปาร์คให้ออกมาซ้ายสุดกล้องอ่าแล้วมีตัวเติมขึ้นมากล้องคนเดียวสับหลอกออกมาทางซ้ายแล้วยิงลูกนี้เสาแรกปัดทิ้งออกมาได้จังหวะสองรับเข้าซองครับตุ๊ โอ้โห เปลี่ยนลงมา ถือว่าเปลี่ยนกล้องลงมาในเกมในด้านซ้ายนี่วูบวาบขึ้นเลยครับ สำหรับเต็งบวย ตอนนี้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมครับในครึ่งเวลาหลัง โอ้สกอร์ถือว่าสี่ประตูต่อหนึ่งยังไม่แน่ ถ้าไล่มาตอนนี้สำหรับน้องแอนครับ ถือว่าฟุตบอลเจ็ดคนก็มาเสน่ห์ของฟุตบอลเจ็ดคนก็คือการทำประตูครับ เต็งบ๊วยเนี่ยก็เคยทำได้ครับนานาทีสองนาทีเนี่ยลูกสองลูกครับ ตู่ แต่ทางด้านเต็งบ๊วยวันนี้การที่ได้ตู่กับเติ้ลกลับมาแม่ถือว่าทีมก็เริ่มจะลงตัวบ้างอ้าวแล้วไปเล่นโอ้โห หน้าโกลูกนี้ไปล็อก ต้องระวังครับ บางทีเนี่ยแม่กล้าเล่นเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปครับเรากล้องยิงลูกนี้แม่เสาแรกครับไม่ตรงกรอบ จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับ เต็งบ๊วยครับอ่าครับจะถอดตู่ออกแล้วจะส่งบอยลงมาครับ player manager ของทีมอีกคนหนึ่งครับ เอาครับส่งพี่บอยลงมาเล่นเป็นศูนย์หน้าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ จ่ายทะลุมาเก๋งบอยทางชิ่งทางขวามีเติมครับตีขึ้นมาแล้วย้อนมาโอ้โหนี่ย้อนหลังเพื่อนไปหมดครับโอ้ให้ไม่ดีแล้วจะสวนกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งทศไปเองจังหวะนี้ล็อก ไปได้แต่ว่ามาดูว่าไม่มีเพื่อนข้างหน้าครับปาสองสามคนจังหวะนี้เต็งบวยให้ไม่ผ่านเบิ้ลอีกทีหนึ่งพี่บอยมงย้อนกลับมากล้องโอ้โหช้าเกินไปหน่อยครับ บอย สวนกลับมาจังหวะนี้เก๋ง บอยถึงก่อนครับแม่ดูครับให้แล้วเติมขึ้นมาจังหวะนี้ แซม ยิงชันแลบแล้วแม่ฮอลลิสยังพยายามจะไปเก็บบอลกลับมายังไม่ได้ครับ สำหรับในคู่ถัดไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างปอพิมลมาศกับทางด้านโตเกียวมารีนเอฟซีครับ เพื่อจะได้ ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะได้ลงไปอบอุ่นร่างกายในสนามก่อนเริ่มเกมสักพักหนึ่งครับ โอ้แล้วดักกลับมาจังหวะนี้ปาร์คตอนลุยขึ้นมาตรงกลางซ้ายมีขวามีจะจ่ายทะลุช่องกลางยังเก็บได้ครับกล้องทางซ้ายล็อกเข้าขวาแล้วโอ้โหแน่นไปหมดครับสีขาว สุดแล้วจะโดนสวนกลับบ้างครับเต็งบวยดูครับน้องแอนบอยซาม พลิกกลับมาเจอโอ้โหนี่ครับปาร์คลงมาเก็บบอลได้แล้วให้มาคอลิส โอ้โหนี่ครับใหญ่ไปต่อไม่ไม่แล้วผู้ตัดสินให้เป็นบอลออกไปก่อนครับจังหวะนี้ครับแม่เลี้ยงบอลนานไปหน่อยครับคอลิสแล้วโดนเข้าจากด้านหลังครับกรรมการให้ฟาวล์ โอ้เอาแล้วมาตอนนี้มาเป็นชุดเลยครับน้องแอน ให้ไม่ดีติดปาร์คแทงทะลุหลุดเลยครับพี่บอยข้างหน้ามีสองคนครับยิงเองโอ้โหตรงกรอบด้วยครับแม่ แต่ก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับสำหรับเต็งบวยตอนนี้ทำประตูเพิ่มไม่ได้ก็ต้องพยายามเซฟไว้ก่อนครับในแนวหลัง ดักกลับมาครับน้องแอนก๊อฟ โอ้แซมโอ้แล้วบอยดูว่าให้ออกมาซ้ายแซม จะเปิดคืนกลับมาให้เพื่อนยังไม่ผ่านคอลิสครับ มองแล้วโอ้โหนี่เสาเต็มๆครับ ไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้ถือว่าโอ้เก่งครับ น่าจะได้ครับจังหวะสุดท้ายครับจ่ายมาโอ้โหเสาสองนี่คนเดียวเลยครับ โอ้เน้นแล้วมาสักครู่กล้อง ล็อกมาแล้วโดนลวกลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับ โอ้โหบอลน่าจะไปโดนแขนครับโอ้โหจังหวะนี้นี่ครับพอจังหวะมันเร่งครับความแม่นยำมันก็อาจจะถดถอยลงไปครับ โอ้โหดูแล้วตอนนี้แล้วช่วงนาทีสุดท้ายก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับในครึ่งเวลาหลัง สำหรับคู่ต่อไปครับยังไงย้ำอีกครั้งครับระหว่างโตเกียวมารีน เอฟ ซี กับทางด้านปอพิมลมาศครับมาถึงสนามกันแล้วครับเชื่อว่าทั้งสองทีมน่าจะมากันแล้วครับยังไงเตรียมตัวได้เลยครับ คู่ต่อไปครับ เอฟ เอ ครับรอบแปดทีมสุดท้ายวันนี้ได้ จะได้สี่ทีมเข้าไปเล่นในรอบสี่ทีมสุดท้ายครับหลังจากวันนี้จะได้รู้ครับโฉมหน้าแล้วโอ้โห โอ้พี่บอยลูกนี้จริงๆเมื่อสักครู่ถ้ายืนอยู่เฉยๆเนี่ยน่าอาจจะได้ โอ้พอไปก้มแล้วเทคนี่กลายเป็นโหม่งไม่โดนครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีแล้วสำหรับครึ่งเวลาหลัง ยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบแม่ดูว่าผู้เล่นพยายามไปฟ้องนี่จังหวะแบบนี้ครับ ยังไงต้องย้ำนักเตะของทุกทีมอีกครั้งครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าครับ อย่าไปหยุดเล่นกันเองครับแม่บางครั้งไปตัดสินแทนผู้กรรมการ โอ้โหนี่บางครั้งอาจจะเสียประตูได้ครับไปเสียสมาธิกับเกมครับต้องระวังครับ โอ้โหแล้วมีพื้นที่เยอะเหลือเกินครับตอนนี้จริงเอง โอ้โหนี่ง่ายเลยครับประตูนี้สำหรับเต็งบวย มาได้ประตูอีกลูกครับประตูที่ห้าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บโอ้น้องแอนดันกันขึ้นไปหมดเดี๋ยวมาสักครู่ กองหลังตัวสุดท้ายครับไปปิดทางด้านเต็งบวยข้างหน้าคือพี่บอยครับ กลายเป็นว่าโดดจับแล้วเลือกยิงเองลูกนี้ไม่เหลือเลยครับ ขอสั้นๆครับปาร์ค จ่ายมาพี่บอยแม่จับบอลลูกนี้ไม่ดีครับ บอย แทงบอลหลุดออกมาทางซ้ายลูกนี้ก๊อฟ โอ้ดูว่าคนเดียวจะไปได้หรือเปล่าให้มาได้ด้วยเก๋งเปิดลึกลูกนี้เราก็ลึกเกินไปครับ พุ่งเร็วมาผู้ตัดสินเป่านกหวีดจ๋าหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ยังไงเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งเต็งบวยแล้วก็น้องแอนครับแม่วันนี้โอ้โหถือว่า เกมสนุกจริงๆครับในครึ่งเวลาแรกแล้วก็ครึ่งเวลาหลังครับโอ้ถือว่าเป็นเต็งบวยครับตบเท้าเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกครับสำหรับเต็งบวยครับ โอ้โหเอาละเต็งบวยจะมีโอกาสป้องกันแชมป์หรือเปล่าครับนี่แชมป์เก่าเลยครับเต็งบวยตัวผู้เล่นอาจจะไม่ได้ชุดเดียวกับที่เป็นแชมป์